พาไปชม line up บุฟเฟ่กับเรือ เมอริเดียน ครูซ สอง กับรอบ sunset คนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น ตามไปชมเลยว่าจะน่ากินขนาดไหน เริ่มด้วยพระเอกของมื้อนี้เลยค่ะ ก็คือกุ้งแม่น้ำเผาตัวโตๆแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์บอกเลยว่าอันนี้ตักได้ไม่อั้น ต่อด้วยซูชิหลากหลายหน้าค่ะ บอกเลยว่าละลานตาสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นซาซิมิแซลมอนสดๆนะคะเพื่อนๆที่เชฟจะแล่ให้เลยบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็สดมาก ทานกับวาซาบิแล้วก็โชยุหรือว่าใครจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บเหมือนกัน ไปต่อด้วยโซนที่เป็นเมนูอาหารไทยและนานาชาติค่ะ ก็จะมีในส่วนของเฟรนช์ฟรายมีไก่ทอดข้าวสวย แล้วก็ยังมีข้าวผัดสับปะรดด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกแฮมคลับแซนด์วิชนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของสลัด ก็จะมีสลัดพาสต้า ซีซ่าสลัด สลัดผลไม้ ยำวุ้นเส้น แล้วก็ส้มตำค่ะ ต่อด้วยสายพาสต้ากับสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหอยลายอร่อยสุดๆ มีน้ำพริกลงเรือนะคะ แล้วก็มีผักสดๆให้ทาน ไฮไลท์ของเรือลำนี้ก็คืออันนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ซึ่งทางเชฟก็จะทำสดอร่อยมากเลย ถัดมาที่บาร์ข้างๆนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นผลไม้ก็จะมีสับปะรดนะคะ มีแตงโม มีแก้วมังกร เอาใจสายหวานนะคะ กับโซนขนมหวานที่มีทั้งเบเกอรี่นะคะ มีเค้ก ขนมไทย แล้วก็ยังมีพานาคอตต้าให้ทานกันได้ไม่อั้น ส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำอัดลมนะคะ เพื่อนๆก็เติมได้ไม่อั้นเช่นกัน และยังมีบาร์เครื่องดื่มที่สามารถสั่งเครื่องดื่มเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ แต่ส่วนนี้จะมีค่าใช้จ่าย line up บุฟเฟ่จุกๆขนาดนี้ ใครอยากมาทานก็สามารถทักแอดมินมาได้เลยนะ